สวัสดีครับ วันนี้ตอนเช้านะครับ ก็มาเจอกันที่ฟาร์มผักสลัดโอโปนิกนะครับ ตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนเช้าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาถึง ยี่สิบ องศานะครับ ผักก็จะเริ่มเติบโตได้ดีมากเลยครับ การรดน้ำผักสลัดนะครับจำเป็นไหมนะครับ ช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันในคลิปนี้นะครับ แล้วก็การให้ปุ๋ยนะครับจำเป็นไหมนะครับ ที่ต้องให้ความเข้มข้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องให้ปุ๋ยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก็ได้นะครับ แต่ให้ผักนะครับยังคงได้รับปุ๋ยนะครับ หรือสาร ละลายธาตุอาหารนะครับ อย่างครบถ้วนนะลดปริมาณความเข้มข้นของปุ๋ยลงได้นะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือผักนะครับว่าผักมีอาการใบเหลืองไหมนะครับ ถ้าผักมีอาการใบเหลืองเนาะให้เราเพิ่มปุ๋ยขึ้นไปทีละนิดนะครับ เราก็ดูอาการผักควบคู่ไปด้วยนะครับ ติดตามอาการผักไปด้วยนะครับ ว่าผักมีอาการใบเขียวขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าใบเขียวขึ้นก็แปลว่าเราอาจจะใช้ปุ๋ยน้อยไปนะครับ ก็ให้ใช้ปริมาณปุ๋ยประมาณที่ผักเขียวนะครับ ก็จะโอเคเลยครับ ส่วนเรื่องการให้น้ำนะครับ การสเปรย์หมอกหรือว่าการรดน้ำผักนะครับ ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ ในช่วงหน้าหนาว แต่ก่อนผมเคยไม่รดน้ำนะครับ ช่วงหน้าหนาวผักนะครับ ก็จะมีอาการแห้งนะครับ ใบแห้ง ใบหนานะครับ ใบแข็งกระด้างนะครับ ใบผักนะครับก็คล้ายๆผิวคนเรานี่แหละครับ อาจจะมีอาการแห้งนะครับ ถ้าอากาศแห้งเกินไปนะครับ ในหน้าหนาวเราก็ควรให้ความชุ่มชื่นแก่ใบผักด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ การปลูกผักหน้าหนาวนะอาจจะดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ก็อยากให้ทุกคนอย่าไว้ใจนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ